เด็กคนนี้ทำอะไรนี่ เล่นโคลนอีกแล้ว ชอบมาก น้ำจากการล้างรถของพี่เฟรม
เจ๊ใครเรียก
ฮะ
ใครเรียก
เรียกเมฆเหรอ
ใครเรียก
ใครเรียกเมฆอ่ะ นั่นมันน้ำสกปรกเดี๋ยวลูก
พี่เฟรมให้
พี่เฟรมให้เล่นเหรอ
พี่ล้างขา
สะอาดไหมน่ะ
สะอาด
สะอาดเหรอ
ทำไมมันลื่นเดิมมาก
ฮะ
ทำไมมันลื่น
มันลื่นมากเลยเหรอ
ใช่
จะเล่นติ๊กต็อก
ลงไปเลยเหรอ
วัวมาวัวมาไม่
วัวไม่มีบ้านเราเข้าไปแล้ว
เหมือนที่โคลนเลย
เล่นขี้โคลนน่ะ หนูไม่สกปรกเหรอ ไม่เหรอ
เอ้ย
<laughs> ขี้แกล้ง เอาทุกบ่อเลยเหรอ ไหน ไม่นั่งหรอกลูก
หนึ่งสองสาม
เฟรมไปไล่วัวให้เยอะๆแล้วเนาะเขากิน น่ะมันกินของเขาข้างในบ้านเขาแล้วน่ะเร็ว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 ใช่ไหมใช่ตัวนั้นไหม
ฮะ
ใช่ตัวนั้นไหม
ไหน
นั่นน่ะน่ะมันกินในนั้นน่ะเออนั่นน่ะ
ตัวนี้บอก
ใช่เปล่า ถามตาเคินนี่
อ๋อมันไปลงทางมา
เมฆไม่ไปเมฆ มาเล่นน้ำโคลน